พิธาชวนจับตาสวชุดใหม่ประชุมร่วมแก้รัฐธรรมนูญจะทำเพื่อประชาชนได้มากน้อยแค่ไหนเหตุไม่ยึดโยงกับประชาชน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ชุมชนบุญร่มไทร กทม นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล กล่าวถึงผลการเลือกประธานวุฒิสภาและรองประธานวุฒิสภาทั้งสองคน ซึ่งมีผลคะแนนเป็นกลุ่มก้อนระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบต่อหนึ่งร้อยหกสิบ คะแนนว่าสังคมมีข้อครหาในเรื่องเอกภาพและอิสระของความเป็นสวซึ่งก็ต้องมาดูกันต่อในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการรัฐประหารที่ นายพริษฐ์วัชรสินธุสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกล เตรียมยื่นเข้าสู่สภาที่จะต้องมีการประชุมร่วมระหว่างสภาผู้แทนราษฎร และวุฒิสภา โดยจะมีการอภิปรายทั้งสองฝ่าย และจะได้ดูว่าสวที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนมากนัก จะทำเพื่อประชาชนได้มากน้อยแค่ไหน ส่วนอุปสรรคที่กฎหมายฉบับต่างๆจะต้องผ่านสมาชิกวุฒิสภาชุดนี้นั้น นายพิธากล่าวว่าขอให้ดูต่อไปเพราะไม่อยากสรุปในสิ่งที่ตนไม่ได้ติดตาม หรือเรื่องที่จะรู้ว่าใครต่อใครคิดอย่างไร แต่ก็ย้ำว่ามีวิธีที่จะทดสอบคือการแก้รัฐธรรมนูญซึ่งจะรวมไปถึงรัฐบาลด้วยว่าคำสัญญาที่เคยให้กับประชาชนไว้จะเป็นอย่างไร และจะเป็นประโยชน์กับประชาชนที่กังวลว่าจะเกิดการรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้หรือไม่ ที่ชุมชนบุญร่มไทร กทม นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล กล่าวถึงกระแสความคิดถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีจนมีเพลงในโซเชียลมีเดียว่า ยังไม่ทราบ ไม่ได้ตามในโซเชียลก็เลยไม่เห็นเรื่องนี้เป็นหน้าที่นักการเมืองปัจจุบันรวมถึงตนเองด้วยที่ต้องสร้างศรัทธาหาทางออกให้กับประชาชนในการแก้ปัญหาเช่น วันนี้ที่ลงพื้นที่ชุมชนเมืองเราในฐานะที่เป็นสสและนักการเมืองปัจจุบันก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดถ้าเป็นไปได้ ผู้สื่อข่าวจึงบอกว่าเพลงคิดถึงลุงตู่ดังมากใน ติ๊กต็อก มียอดการเข้าชมเป็นล้านนายพิธาว่าจริงหรือเปล่าครับผมไม่ได้มีเวลาเล่นโซเชียลขนาดนั้นเดี๋ยวต้องกลับไปดู